สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เอามีดราม่าอีกแล้วนะครับดราม่ามาอีกแล้ว ด่วนเซนรับรองพ่อบุญธรรม มันทำกันได้ไหม แพรวพราวทำแบบนี้จริงเหรอนะครับ อันนี้เป็นดราม่าใหม่นะซึ่ง มันก็มีบางเพจนะครับเขาก็ โพสต์ว่าการจะข่มขู่พ่อของลูกว่าจะให้คนอื่นเซ็นรับรองเป็นพ่อบุญธรรม มันไม่ได้ทำกันได้ง่ายๆนะหนูถึงแม้พ่อเขาจะฟ้องแม่มันก็ตาม ตามกฎหมายพ่อเขาก็มีสิทธิ์ในตัวบุตร 50% เหมือนมึง แรงนะ <laughs> ใช้วาจาที่มันแบบไพเราะหน่อยก็ไม่ได้เนาะ เรียกมึงเรียกมันนะ เหมือน ทางผู้หญิงไปทำร้ายญาติโกโหติกาท่านหรือเปล่า นะเรียกมันเรียกมึงกัน ไอ้ดิวจะบอกนะครับว่าการจะข่มขู่พ่อของลูกเนี่ยไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนาะเป็นข่าวโคมลอยหรือเปล่าข่าวกรองหรือเปล่า คือจะให้คนอื่นเซ็นรับรองเป็นพ่ออ่ะก็วิเคราะห์กันแล้วกันจะให้น้องซันเนี่ยเซ็นเป็นพ่อ บุญธรรม จริงๆมันทำกัน ยากเหมือนกันนะครับไม่ได้ทำง่ายๆเนาะ ต้องมีการยอมรับของพ่อแท้ๆด้วยเพราะว่าทาง พ่อแท้ๆเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ในตัวบุตร 50% เหมือนคุณแพรวพราวนะครับอ่ะ ก็พูดตรงๆแล้วกัน มันก็มี คนที่เข้ามานะครับไม่เห็นด้วยเยอะมากๆว่า แต่ละคนเนาะอันนี้พูดในส่วนของคอมเมนต์เนี่ยแรงมากๆเลย มันเอาส่วนไหนคิด ตัวผู้มารับรองบุตรพ่อเขามีตัวตนและก็สามารถที่จะเลี้ยงลูกได้ดี นะครับ คุณเบี้ยวเลี้ยงผู้ชายพอค่ะนะ เบี้ยวไหนวะ ไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> ไม่อยากสนใจไม่ได้สนใจอ่ะต่อครับคนใกล้ตัวน่าจะบอกไม่ได้เลยจริงๆเขาน่าจะเอื้อมระอากับนางแล้วสุดท้ายลุกก็แค่เครื่องมือทำมาหากินของนาง ข่าวมาจากไหนอีกจริงเหรอเนี่ยเริ่มบ้าแล้ว ไม่ตามเกมทำอะไรเขาไม่ได้เริ่มเอาลูกมาอยู่ในเกมอีกแล้วสักวันต้องเป็นโรคปสคืออะไรว่าปสนะสลับคำกัน แล้วก็ย่อคำกันใหญ่นะฮะเดี๋ยวนี้มีย่อคำ <laughs> ไม่ต้องย่อแล้วครับพูดมาเหอะนะ เนี่ยมีหลายคนเลย ทำไม่ได้จ้ากูเคยทำมาแล้วนายทะเบียนบอกว่าให้พ่อจริงๆเขายินยอมถึงจะทำได้กูงงกับมึงว่ะสิให้มันมารับอีหยางมันรวยบอกมัน ไปพิมพ์ภาษาไทยใหม่นะ พิมพ์ผิดเยอะเลยนะครับ เอาตรงๆน่ะในฐานะที่ พอมีความรู้มาบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ทำแบบนั้นก็ฟ้องได้ครับ นะครับฟ้องกันได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นข่าวจริงหรือเปล่าแพรวพราวก็ทำอย่างนั้นเหรอเขาให้ น้องซันเป็นพ่อบุญธรรมเหรอหรือยังไงฮะจริงๆเด็กมันก็เรียกป่าปีอยู่แล้วนะ คือทุกวันนี้น้องซัน กับแพรวพราวเนี่ยมีสิทธิ์โดยชอบธรรมในการที่จะ เล่นกับเด็กๆแล้วก็เลี้ยงดูเด็กๆนะครับ แต่ว่าเขาพ่อบุญธรรมเนี่ยคือ มันก็เป็นเหมือนการละเมิดอะเนาะแต่ว่า เด็กก็พอใจที่จะเรียกป่าปีแล้วน้องซันเขาก็พอใจที่จะเล่นกับเด็กนะฉะนั้นไม่น่ามีปัญหามั้ง มีหรือเปล่า ไม่มีเนาะ คิดว่าคงไม่มีปัญหากันหรอกครับ คิดว่าคง น่าจะโอเค นะ การจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมนะครับบอกก่อนเลยว่าผู้รับบุตรบุญธรรมต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า25ปี และต้องมีอายุแก่กว่าผู้จะเป็นบุตรบุญธรรม อย่างน้อย15ปีนะครับ คือผู้เป็นบุตรบุญธรรมเนี่ย ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า15ปี ไม่ต่ำกว่า15ปีนะครับต้องให้ความยินยอมต่อ ตัวเอง แล้วก็ยินยอมด้วยตัวเอง ผู้จะรับบุตรบุญธรรมนะผู้จะรับเป็นบุตรบุญธรรมอย่างเช่นน้องซันจะรับลูกทั้งสองน้องนาริตะน้องโตเกียวเป็นบุตรบุญธรรม หรือผู้จะเป็นบุตรบุญธรรม ถ้ามีคู่สมรสอยู่ต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสก่อนเหมือนกับว่า เราต้องไป ขอทางพ่อเขาก่อน มันก็คงยากนะฮะ ซึ่งน้องซันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อใครก็ได้นะมีลูกใหม่ไปเลยจบ <laughs> ใช่ไหมฮะ มีลูกใหม่กับแบลบาไปเลยจบอันนี้แค่การวิเคราะห์นะไม่ต้องดราม่านะครับอันนี้แค่การวิเคราะห์ถ้าในเมื่อเป็นบุตรบุญธรรมไม่ได้ นะ ก็มีลูกใหม่จบ อันเนี้ยได้ นะครับแต่ที่บอกว่าไม่ได้นั่นก็คือมันมีกฎหมายไง ขั้นตอนการปฏิบัติการจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยนะ คือมันต้องพร้อมนะทางพ่อแท้ๆก็ต้องยินยอม กรณีบุตรบุญธรรมเป็นผู้เยาว์ต้องผ่านขั้นตอนของคณะกรรมการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมก่อนโดย กรณีที่ผู้ขอรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม มีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือต่างประเทศให้ยื่นคำขอแล้วก็นะฮะจะบอกไงดี ผู้เป็นบุตรบุญธรรมที่มีอายุไม่ต่ำกว่า15ปีต้องให้ความยินยอมด้วยตนเอง นะครับ ต้องให้ความยินยอมจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองฉะนั้นเนี่ยมารดาอนุญาตผู้ปกครองก็ต้องอนุญาตด้วยไม่ใช่ว่ามารดาอนุญาตแล้วเอาใครก็ไม่รู้มาเป็นพ่อเด็กถูกไหมครับแล้วก็ ทาง ฝั่งนู้นนะครับ แฟนเก่าแพรวพราว ก็ต้องยินยอมก่อนถ้าไม่ยินยอมเป็นพ่อบุญธรรมไม่ได้เพราะแพรวพราวกับฝั่งพ่อบิ๊กก็คือ 50% 50 50 ฮับฮับ เนี่ยแหละคือจุดที่ ยากมากสำหรับการที่ใครจะเป็นพ่อบุญธรรมเพราะว่า 50% กับ 50% แพรวพราวกับน้องสันไม่ใช่แพรวพราวกับพ่อบิ๊กนะครับเขามีความเป็นพ่อแม่ 50 50 คนละครึ่งส่วนน้องซันเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า จะเสียใจหรือไม่เสียใจเพราะว่าน้องซันเองเขาก็เดินหน้าต่อไป เขามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดูแลลูกทั้งสองได้นะครับในฐานะของเพื่อนฐานะของแฟนแฟนใหม่ฐานะของคนสนิทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับเขามีสิทธิ์ นะ ก็ศึกษากฎหมายมาเหมือนกันนะ <laughs> ก็พอรู้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เซ็นรับรองพ่อบุญธรรมมันทำกัน ไม่ได้ครับผมนะแอดดิวเนี่ย ทำข่าวแพรวๆมานานเนาะ แล้วก็ใช้เหตุและผล แล้วก็ดู อะไรหลายๆอย่างชั่งน้ำหนักดูแพรวๆไม่ใช่คนเลวร้ายครับ เขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เก่งนะแล้วก็ ทางฝั่งพ่อบิ๊กก็เป็นผู้ชายที่เข้มแข็งแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแรงผลักดันเยอะ มีความทะเยอทะยานสูงจึงทำให้เขาประสบความสำเร็จไวนะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นพ่อและมีทรัพย์สินที่สามารถดูแลเด็กและเลี้ยงลูกได้อย่างดีเช่นกัน แพรวพราวกับพ่อบิ๊กก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นพ่อและแม่ 50% 50-50 ได้เหมือนกันฉะนั้น น้องซันเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นพ่อบุญธรรมได้แต่ถ้าเป็นได้ นั่นก็คือกรณีที่พ่อแท้ๆอนุญาต นะครับนั่นก็คือพ่อบิ๊กนะ ซึ่งถ้าน้องซันจะ เซ็นเป็นพ่อบุญธรรมแอดดูว่า มีใหม่เหอะ <laughs> มีลูกใหม่กับแพรวพราวดีกว่าไหมดีไหมครับ นะก็เป็นธรรมดาก็ดูกันต่อไปแล้วกันจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ข่าวจริงก็ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นข่าวโคมลอยหรือเปล่าเห็นทาง มาดามอ่ะเขาโพสต์นะครับ ทางมาดามอ่ะช่องของมาดามเพจของมาดามอ่ะครับ ก็โพสต์มาดามที่สวีเดนนะฮะ นะครับพูดถึงในเรื่องของศักยภาพก่อนพ่อของนาริตะโตเกียวเนี่ย อดีตสามีเก่าแพรวพราวเนี่ยเขาเป็นคนมีศักยภาพนะในการเลี้ยงดู ลูกๆนะครับคนที่มีสิทธิ์รับบุตรบุญธรรมจะมีศักยภาพในการเลี้ยงเท่าพ่อเขาไหม นะอันนี้คือบางคนเขาพูดมานะครับ ใครมันปล่อยข่าวออกมาสมองก็ไม่มีแปลกนะ เอาข่าวมาเพื่อให้เป็นดราม่าหรือเปล่าซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอาข่าวนี้มาเพื่ออะไร อาจจะไม่ใช่ข่าวจริงก็ได้เรา ไม่ได้ค่อยติดตามดราม่าอะไรแบบนี้มานานแล้วจริงๆถ้าเกิดมันมีขึ้นมาจริงๆนะ แพรวพราวจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรทั้งๆที่เขาก็มีความสุขกับการดูลูกเขาอยู่แล้วเขาก็ไม่ขาดนะครับเขาก็ไม่ขาดนะเขาสามารถเป็นทั้งแม่และพ่อในตัวเองได้เลยนะครับเขาไม่ขาดนะครับ แต่มันมีแฟนคลับที่จิ้นอ่ะแล้วก็คนที่อยากจะให้เป็นพวกวานาบีอ่ะครับพวกวานาบีเขาก็จะต้องการแบบ ให้มันแบบนี้เว้ยให้มันจบแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเขียนข่าวแล้วก็เอาไป ตีให้มันเป็นดราม่าหนักๆอะไรเงี้ยทำให้คนสนใจแล้วก็มีเพจมือไวเพจไร้จิตสำนึกเนี่ยเอาไปโพสต์ เพื่อให้มันเป็นดราม่าแล้วก็ทำให้ฝั่งทางแพรวๆเนี่ยดูต่ำดูแย่ดูเสีย ก็เป็นได้นะ ใช่ไหมครับ แต่ทางที่ดีก็คือถ้าเป็นเรื่องจริง แอดดิวเชื่อว่าแพรวพราวไม่น่าจะ ให้น้องซันเป็นพ่อบุญธรรมนะ หรือจะเป็นพ่อบุญธรรมอาจจะมี การเปลี่ยนกฎหมายใหม่หรือเปล่าหรือยังไงอันนี้ไม่รู้อ่ะไม่รู้จริงอ่ะ เอาพูดเท่าที่รู้แล้วกันแอดดิวก็พูด วิเคราะห์ตามเท่าที่รู้แล้วกันเนาะว่ามันไม่มีสิทธิ์มันต้องให้พ่อแท้ๆนะครับอนุญาตก่อนนะเราก็พูดกันตามหลักความเป็นจริงเนาะใครที่ติดตาม ช่อง แอดดิวมาเนี่ยก็จะน่าจะเข้าใจนะว่าแอดดิวเป็นคนพูดตรง นะไม่เคยเข้าข้างใครเป็นกลาง ถ้าอันไหนไม่ถูกต้องก็จะบอกไม่ถูกต้องถ้าอันไหนผิดก็จะบอกผิดถ้าอันไหนไม่โอเคก็บอกไม่โอเคนะครับ พูดตรงๆฉะนั้นน้องซัน ถ้าเป็นจริงๆนะก็เชิดครับ หล่อหุ่นดี ร้องเพลงเก่งมีความสามารถหาเงินได้โอ้สบาย นะครับ ถ้าเจอปัญหา ข่าวดราม่าพวกนี้นะครับ สยบข่าวเลยนะทำลูกใหม่ <laughs> มีลูกใหม่จบนะครับโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับใครเห็นด้วยกับแอดดิวนะครับพิมพ์ 9 มาแล้วกันครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ